เทคนิคการสอนเด็กนะคะที่เด็กเนี่ยบางคนเนี่ยพอเขาสนใจอะไรแล้วพอผู้ปกครองจะสอนให้เขาพูดอ่ะเด็กมักจะหนีออกไปแล้วไปหยิบสิ่งอื่นพอผู้ปกครองเห็นว่าเขาสนใจสิ่งนี้กำลังจะสอนให้เขาพูดสิ่งนี้เด็กก็ยอมแพ้อีกแล้วหนีออกไปหยิบอันอื่นเหมือนนี่มีผู้ปกครองให้คำถามมาว่าจะทำยังไงดีที่ลูกเนี่ยพอเราอยากจะสอนอะไรอ่ะลูกเขาก็ไม่ยอมพูดแล้วก็เดินหนีออกไปสิ่งที่มักจะเป็นเนี่ยเป็นเพราะว่าในอดีตอะค่ะเขามักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะอ๋อสนใจอันนี้เหรอแตงโมแตงโมอ่ะกล้วยอยากได้ใช่ไหมคะกล้วยกล้วยพูดก่อนแฮมแฮมเนี่ยพูดก่อนแฮมอ่ะส้มส้มแครอทพูดก่อนแครอทแครอทแครอทอันนี้ไก่ค่ะไก่ไก่พูดก่อนไก่สาเหตุที่เด็กหนีออกไปจากกิจกรรมหรือว่าเวลาแม่อยากจะสอนให้เด็กพูดคำว่าอันนี้คำว่าแตงโมหรือคำว่าไส้กรอกเวลาเด็กหยิบวัตถุอะค่ะสาเหตุก็เป็นเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเขาสนใจอะไรและจะไปเล่นสิ่งนั้นหรือไปหยิบสิ่งนั้นก็จะมีผู้ใหญ่เนี่ยเข้าไปสอนภาษาหรือไปบังคับให้เขาพูดให้ออกเสียงซึ่งเด็กเขารู้สึกว่ามันยากเกินไปเขาไม่อยากจะออกเสียงเขาก็เลยยอมแพ้แล้วก็หนีไปหยิบอันอื่นพอหยิบอันอื่นเสร็จผู้ปกครองก็จะเข้าไปสอนให้เขาพูดอีกไปเหมือนบังคับให้เขาพูดเด็กเขาก็จะหนีไปอันอื่นอีกเหมือนความสนใจของเด็กน่ะเขาจะไม่จดจ่ออยู่กับสักอันนึงแล้วก็หนีออกไปจากเราไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันกับเราเพราะเขารู้สึกว่าการที่เขาไปหยิบสิ่งไหนมาเล่นเนี่ยพอมีผู้ปกครองเข้าไปเล่นด้วยเนี่ยความสนุกมันจะน้อยลงเพราะว่าเขาจะถูกบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เขาทำยังไม่ได้ก็คือการพูดหรือการออกเสียงค่ะเทคนิควิธีการสอนที่จะลดปัญหาเด็กหนีออกไปจากจากกิจกรรมหรือการเล่นหรือเวลาที่เรากำลังจะสอนภาษานะคะก็คือให้เรานำเสนอของเล่นทีละอย่างก็คือเอามาเป็นเหมือนแบบเป็นกล่องที่วางไว้แล้วมีเหมือนที่ปิดเอาไว้นะคะแล้วก็ไม่ได้วางของกระจัดกระจายเหมือนภาพตะกี้ที่ของมีหลากหลายเลยพอเราจะสอนสิ่งนี้เด็กก็หนีไปอีกสิ่งหนึ่งคราวนี้วิธีการสอนเนี่ยเราจะใช้ three words repetition คือพูดนำสามครั้งก่อนที่เราจะเอาของเล่นให้เด็กเพื่ออะไรก็คือเพื่อให้เด็กเนี่ยเขารู้สึกว่าเออการออกเสียงมันไม่ยากนะแล้วเราก็ยื่นสิ่งนี้ให้เขาเราโดยยังไม่คาดหวังว่าเด็กจะออกเสียงตามเราแต่ถ้าเด็กออกเสียงตามได้อันนี้ก็ดีเราก็ยิ่งรีบยิ่งเอาของอันนั้นให้เด็กเลยแล้วก็เล่นให้มันสนุกสนานมากกว่าเดิมเป็นการส่งเสริมแล้วก็เสริมแรงว่าเมื่อเขาออกเสียงนะเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการค่ะวิธีการนำเสนอก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพอเด็กแสดงความสนใจมาแล้วก็เปิดเปิดเปิด
เปิด
อ่ะเปิดเนี่ยเรามีเขียงแล้วพอทำท่าแล้วเราอาจจะมีการเสนอแบบนี้ให้เด็กโดยจะไม่จำเป็นว่าเด็กจะต้องแบบคว้าของจากเราก็คือมีกล้วยกับแอปเปิลเอาอะไรคะ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเอาแอปเปิลไปเลย แล้วก็มีนี้ด้วยนะ มีด มีด มีด
มีด
มีดอ่ะหั่นเลยค่ะ เราหั่นแบบนี้นะ เนี่ยหั่น แล้วผู้ปกครองก็เล่นไปข้างๆกับเขา ให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเปิดโอกาสให้เขาเล่นกับของเล่นของเขา สนุกกับตัวเขาเองด้วย แล้วเราเนี่ยไม่ได้ไปแย่งเขาเล่นนะ เพราะปกติน่ะผู้ปกครองจะเผลอไปแบบ นี่หั่นแบบนี้นะ หั่นหั่นหั่นมันก็เหมือนแย่งเด็กเล่นใช่ไหมคะ แต่เราใช้วิธีการเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูอยู่ข้างๆ แล้วก็บรรยายไปด้วยเนี่ยดูนะเนี่ยแม่มีกล้วย เรามีแอปเปิลเรามาหั่นหั่นแล้วแชร์ก็ใช้วิธีบรรยายหั่นหั่นใช่แล้วหมดแล้ว เก็บเลย ต่อไปเรามีแครอทกับแตงโม แตงโม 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 เราจะเห็นว่าเด็กก็อาจจะยังพูดไม่ได้ แต่เขาจะเลือกสิ่งที่เขาอยากได้ ก็จะเป็นโอกาสให้เราพูดแล้วก็นำเสนอสิ่งนั้นให้เขาค่ะ ต่อมาเรามีมีดนะอ่ะหั่นเหมือนกันเลย หั่น หั่น แล้วเราก็สาธิตวิธีการเล่น อ้ำ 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 ใช่ค่ะ กินแตงโม อ้ำ อ้ำ อ่ะ เก็บแล้วอ่ะเก็บคืนเลยนะ ต่อไปเรามีกีวีกับมะเขือม่วง เอาอะไรคะ กีวี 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 เอากีวีไปเลย แล้วเราก็หั่น หั่น ใช่ หั่นเหมือนกันเลย แล้วก็ อ้ำ อ้ำ อ่ะโอเค อ่ะเก็บเลย อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้วิธีการสาธิตวิธีการเล่น แล้วก็มีเด็กมีของเล่นของเขา เรามีของเล่นของเรา เด็กก็จะรู้สึกว่าเออเล่นกับคุณแม่เนี่ยก็สนุกเหมือนกัน แม่ไม่ได้มาแย่งเขาเล่นกับของเล่นของเขานะ พ่อแม่ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ที่บ้านกันดูนะคะ แล้วได้ผลยังไงก็เขียนคอมเมนต์บอก KruAum ได้ค่ะ